ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเอาเจ็ดดาวเนี่ยไปย่อยนะครับยังไงคลิปนี้ผมขอทุกคนคนละหนึ่งไลค์นะขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับ พี ซี Shop เงินเข้าไป เก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสุ่มรหัส All Star แบบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันกดซื้อเลยนะครับสั่งซื้อสินค้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยราคา เก้าสิบเก้า บาทที่ได้มาก็จะมีประมาณนี้ครับมีเช่นเงาหญิงหนึ่งตัวนะก็มีเพชรมีตาร้านสุ่มอีกมากมายเลยนะครับทางร้านนะครับได้จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้วนะครับอีกท่านนะครับจะมีบริการรับฟาร์มแบบ Blox Fruits นะครับ All Star Tower Defense นะครับแล้วก็บริการกด game pass ด้วยนะครับไซต์จะอยู่ในใต้คลิปเลยนะครับฝากไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับผม แนะนำร้านเติม Robux ราคาถูกเลยนะครับซีมาช็อปนะครับแล้วก็ยังมี ไอ ดี ไก่ตันในเกม Blox Fruits ที่คุณได้เลือกช็อปอีกมากมายเลยนะครับอีกทั้งนะครับยังมี ไอ ดี ไก่ตัน Anime Adventure นะครับพร้อมการันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมายนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับฝากไป โอเคครับผมก็ตอนนี้กลับมากันในอัปเดตล่าสุดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนนะหากล่อง pumpkin สองกล่องนะครับแล้วก็จะสอนหาเก็กโค โมเรียตัวใหม่ นะครับผม ส่วนกล่องที่หนึ่งเนี่ยกล่องที่หนึ่งของ pumpkin เนี่ยผมยัง ไม่รู้วิธีแล้วก็ที่ทางอ่า Discord ยังไม่ได้เขียนไว้นะครับว่ามันหายังไงนะสำหรับเวลหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสอนหาเวลสองกับเวลสามก่อน นะครับเวลสองนะครับก็คือกดมาที่ summon ได้เลยนะครับนี่ครับจะมาให้สุ่มปกติก็คือวนๆมาให้สุ่มแบบเป็นปกติเลยนะครับถามว่ากล่องพวกนี้เนี่ยคืออะไรนะครับก็คงจะเหมือนพวกอ่ากล่องเมื่อก่อนนะครับอย่าง pumpkin อย่าง summer สามก็จะได้เป็นซาโบเป็นเดนจิอะไรพวกเนี้ยประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับจะเก็บเอาไว้สักกล่องหนึ่งก่อนอืม ไป ตอนนี้ตอนนี้นะครับเราสามารถกด skip ได้แล้วนะครับด้วยการกดสุ่มแล้วก็กดรัวๆนะครับ เนี่ยมันจะ skip ให้เราเลยนะครับไม่ต้องมานั่งกดทีละตัวแล้ว เสียเวลานะครับเสียเวลา อ่ะได้มาแล้วนะครับหนึ่งกล่องเดี๋ยวผมจะทำให้มันได้การันตีด้วยเลยนะไหนๆก็สุ่มมาถึงห้ารอบแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้กล่อง pumpkin มาประมาณ สี่กล่อง หรือเปล่า นี่ครับได้มาสี่นะครับสี่ pumpkin นะครับก็จะอีโวเป็นตัวได้นะแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับส่วน pumpkin สามนะครับวิธีการหาเนี่ยให้เรากลับไปที่โลกหนึ่งก่อนเลยครับ อ่ะโอเคครับเรากลับมาที่โลกหนึ่งแล้วนะครับผ่านมาทางขวานะครับจะมีนี่นะครับ นี่นะครับกดตัว E นะครับจะมี portal ตรงนี้นะครับเราสามารถกดตัว E นะเพื่อ กดเอาของเนี่ย ไปย่อยนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวมานะครับอ่าเดี๋ยวผมย่อยให้ดูประมาณนี้ นี่นะครับคุณก็จะว้าไปตรงนี้ก็จะได้ตัวมานะครับนี่ครับและตัวพวกนี้นะครับก็จะเป็น skin ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับเต็มเลยเก้าสิบสองตัวสองตัวแล้วก็พวกมัมมี่นะครับ ต่างๆนี่เป็น skin หมดเลย นะครับวิธีการหากล่องสามนะครับก็คือเอาตัวเนี่ยไปย่อยเรื่อยๆครับมันมีโอกาสที่จะ drop นะครับส่วนต้องใช้หลายๆดาวหรือว่าต้องใช้ดาวเยอะๆไหมครับพี่ไม่จำเป็นนะครับใช้พวกแบบตัวกากๆไปย่อยกันเลยครับมีโอกาสได้กล่องเหมือนกันนะครับแต่โอกาสมันค่อนข้างจะน้อยนะเพราะว่าผมสุ่มไปก็ ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ยังไม่ได้กล่องเลยสักกล่อง นะครับได้แต่พวกเนี้ย แล้วก็วิธีการหาเก็กโคโมเรียนะครับเป็นตัว slow นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับวิธีการหาก็เดินมานะครับแล้วก็กดพวกนี้ มีโอกาสได้เก็กโคโมเรียนะครับและ pumpkin สามนั่นเองนะครับ pumpkin สองกับ pumpkin สามเนี่ยได้อะไรนะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจ แต่ที่มีคนวิเคราะห์ไว้เนี่ยอาจจะได้เป็นโทจินะครับในจูจูตสุไคเซ็นนะเพราะว่าเคยมี spoil ออกมาแต่ว่าตัวเนี่ยมันยังไม่มาเลย นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการหานะครับ ตัวใหม่นะครับสามอย่างนะเกโคโมเรียกล่องสองกล่องสามนะครับกล่องหนึ่งถ้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับโอ้ได้หนวดขาวมามี่มานะครับ ก็ถ้าคุณสุ่มตัวได้นะครับไม่ต้องเอาไปย่อยแล้วนะครับเอามาใส่แบบนี้เลย นะผมมีตัวเป็นพันนะผมใส่ได้ทั้งวันนะ <laughs> มีเพชรอยู่สองแสนนะ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มไล่ทุกดาวอ่ะสองดาว อ่ะได้คูลูลินมาอ่ะเดี๋ยวสุ่มเป็นสามดาวอ่ะ เนี่ยก็เกลืออยู่ดีนะครับ สุ่มเป็นสี่ดาวอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูไงว่าดาวเยอะมันจะได้ตัวดีไหม อ่ะสุ่มเป็น คิงเวจิต้าไม่เอาอ่ะตัวนี้อ่ะ อ่ะนี่ครับสี่ดาวเกลือกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้าดาวเดี๋ยวไปดูห้าดาว อ่ะห้าดาวนะครับเดี๋ยวผมย่อย เอ่อ ย่อยย่อย ย่อยนี่แล้วกันนะครับมีหลายตัว นี่ครับเหมือนกันนะครับโอกาสออกเหมือนกันนะป้าเดี๋ยวเราไปย่อยหกดาว ย่อยหกดาวย่อยหกดาว หกดาวครับพ้นไม่พ้นตัวนี้ครับสโมเกอร์เดี๋ยวผมจะย่อยสโมเกอร์ให้ทุกคนดู นี่นะครับสโมเกอร์ เรียบร้อยครับเกลือเหมือนเดิมครับ เราสามารถย่อยตัวเจ็ดดาวได้นะครับตัวเจ็ดดาวที่สามารถย่อยได้ในเกมนี้ครับจะมีสามตัวนะครับจะมีเทพเงาหญิงเซลนะครับแล้วก็จะมีไอเซนนะแต่ผมใส่ไอเซนอยู่นะครับมันเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวผมถอดออฟให้ไอเซนก่อน อ่ะนี่นะครับเราสามารถย่อยตัวเจ็ดดาวได้สามตัว นะครับ เอ่อมีเหมือนว่าเจ้าหญิงน้ำก็จะได้หรือเปล่า เจ้าหญิงน้ำอ่ะเจ้าหญิงน้ำเดี๋ยวนะ เอาล็อกออก เออไม่ได้ครับเจ้าหญิงน้ำไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ได้แต่ตอนแรกเหมือนมันได้วะ <laughs> หรือผมน่าจะเพลินไปหน่อย โอเคงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยว ผมจัดเลย เนี่ยตัวผมเยอะมากเดี๋ยวผมเอาตัวหนึ่งสองดาวย่อยทิ้งเลยเนี่ยมีประมาณนี้นะครับมานั่งดูกันไปยาวๆ อ่าโอเคครับ ตอนนี้นะครับผมได้ย่อยตัวหนึ่งถึงสองดาวเนี่ยหมดสต็อกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อะไรดีๆเลยนะครับ ที่ดีก็คือจะเป็นในส่วนของโทบิรามะนะครับ ดีสุดแล้ว แต่ผมว่ามันก็ยังดู กากอยู่ดีนะครับเนี่ยได้โทบิรามะมานะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเผื่อคนดูถึงตรงนี้นะครับ แล้วอยากรู้ว่าหน้าตาของเก็กโคโมเรียเนี่ยมาจากเรื่องอะไรตัวอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวของเก็กโคโมเรียนะมีคนได้ไปพอสมควรแล้วนะครับ มีเบลซิ่งด้วยนะ อืม ใครที่ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ทักแชทมาหาผมได้นะ ผมก็อยากเห็นว่าตัวเป็นๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเอาเจ็ดดาวเนี่ยไปย่อยนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอทุกคนคนละหนึ่งไลค์นะ ถ้ามันถึงไลค์เยอะนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเจ็ดดาวเนี่ยไปย่อยให้ทุกคนดูนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ครับ แล้วก็กด subscribe กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้